คลิปพิเศษนะสวัสดีทุกคน วันนี้มาแก้บน <laughs> เออวันนี้มัน
ยังพี่ติ๊ก
มาแก้บนเลิกงามยามดีนะคะ มาแป๊บๆนะคลิปพิเศษพี่โอ๊ค
อันนี้ที่เอามาจากบ้าน
โอ้โหเดี๋ยวจะให้ดูกับข้าวมึกอ่าไปซื้อปลาหมึก กุ้งอะไรมาย่างกินนะเดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวจะให้ดู
ข้าวเสียบไม่มีเลยสักอัน
เอาเอาปลั๊กพ่วงไปก่อนสิแล้วเดี๋ยวพอ
อ๋อมีแล้วมีไก่นะ
สายไฟอะไรกูซื้อหมดแล้ว
กับข้าวเพียบ
พอไอ้นั่นค่อยดูว่าจะเอาวางตรงไหน
เฟกกูซื้อมาเพราะว่าไม่ได้เดินเดี๋ยวใช้เฟก
อ่ะคุณ
รถสรุปกูเปลี่ยนคันอยู่แล้วนะ
หืม
กูไม่เอาคันนั้นนะ
อ่า
มอไซค์อ่ะ เอาคันไหน เอาคันใหญ่กว่าเดิมหน่อยนึง
ซีซีซี
พันพันเจ็ด
อ่ารีวิวหน่อยดิ
เฮ้ยมันลด
อ๋อ
อร่อยป่ะส้มตำ
มันลดจากหนึ่งล้านหนึ่งแสนเหลือ
เอาไหม เอาช้อนไป
เหลือเจ็ดแสน
คุณว่าช้อน
ตัวมาทอดไหม
กว่าเฮ้ยมีนะพี่เอาเอาเอาอันหนึ่ง
เอาไว้ให้ดาว
แล้วแม่งถูกกว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู อ่ะเมื่อคืนกูดู บี เอ็ม ดับเบิลยู
อ่า
ล้านสองเครื่องพันเจ็ด
ซื้อบ้านแถมสวน
คือมันก็มันมันก็มีหลายรุ่นไงมันมีหลายรุ่นอันนี้ตัวแรกกูมาดูตอนนั้นมันบอกว่าเครื่องเล็กพี่ถ้าเกิดพี่ออกขับต่างจังหวัดมันก็เหนื่อยหน่อย
กำลังนั่งกินกัน
พันสอง
แต่เออแต่พี่พี่เพิ่มอีกแสนหนึ่งกว่าแสนสามพี่ก็
โอ้โหเหลือเต็มเลย
อ่ะเดี๋ยวตั้งมาค่ะ
เอาเครื่องพันเจ็ดไปเลย ก็ดูเออแม่งก็โอเคแล้วก็เปลี่ยนนะเป็นแบบนี้ไง แต่ว่าเราเปลี่ยนแทนเป็นแบบนี้
อืมอืม
เออเปลี่ยนแทนแบบนี้เราก็เพิ่มเงินเอา จบเลย
โอ้วันนี้กับข้าวเต็มเลย
พอพี่พอสั่งมาไปไหนก็ไปได้เออก็จริงของมึงเลยบอกถ้างั้นก็กูได้ไม่ต้องไปซื้อคันใหม่เนี่ยเราก็ซื้อคันเดียวกัน
อ่ะกินหมดไหมเนี่ย อันนี้มีซุปหน่อไม้ด้วย ถ้าทางจะอร่อย มีข้าวเหนียว มีอะไรหมูย่างปะนี่มีหอยจ้อ
อันนี้อันนี้หลอดนะ
ได้พี่
เจ๊
อันนี้หอยจ้อ
หลอด
เอารีบรีบไปรีบมา
มีไก่ด้วยอันนี้ไก่แก้บนนะ
เดี๋ยวผมเมาไว้ก่อน
กินก่อนพี่ติ๊ก
เอาวางไว้ข้างล่างมาพี่ติ๊กมากินก่อน
เดี๋ยว ไม่
พี่ติ๊กพี่ติ๊กรับกึ๊บไหม
เอากินก่อนเนี่ย
ไม่ ไม่ซื้อ
ไม่กึ๊บอะเอาเพียวใช่ไหม
อันนี้ใส่ซุปหน่อไม้ให้เขา
ใช่ใช่
ให้คุณโอ๊คอะค่ะ
พอแล้วพี่มานั่งกินก่อน
กินเป็นด้วยเหรอซุปหน่อไม้
อืม
คุณโอ๊คเขาชอบ
ดูหน้าเหมือนไฮโซแต่ห่า
อ้าว
เออ
นี่ถ้าไม่มีปลาร้าฉันไม่กินนะบอก
เหรอเออ
ต้องมีเป็นตอน
เออ
ตำอร่อยว่ะตอนนี้ทำได้นะ
เพราะว่านะ
ได้ได้
ซื้อมาวะ
แสดงว่าแถวนี้ทำ
ฮะ
ซื้อมาเหรอ
ส้มร้านส้มตำอร่อย
เนี่ย
ต้มตำไง
ก็มึงซื้อมาไงเออ
อ้าวเหรอ
เอ้า
แต่บ้านเราไม่
มา
ก็ยังคุยว่า
อร่อยกินเลยพี่ติ๊ก
เดี๋ยว
เดินไปไหน
กินให้อิ่มกันก่อนแล้วค่อยไปซื้อของ
กินไม่หมด อันไหนขยะอัน
ดาวไม่กินอ่ะ
กินแล้ว
ไหนขยะ
อ่ะ
อย่าง
อืมกินดี
ไปใส่ฟันดิดิ
อืมไม่เอา
เอานี่นี่ฟันแบบว่าใส่แบบเป็นเป็นทองคำก็ได้นี่ใส่นี่สวยเลยสมัยก่อนอะคนโบราณอะ
ไม่เอา
นั่นมันคนโบราณ
เออเขาใส่ฟันทองคำเลยเว้ย
คือแก่แก่แก่แล้วเนาะใส่อะไรก็ได้เนาะ
ฮะ
นี่มันวัยรุ่น
แก่แล้วเนาะ
เอาเราวัยรุ่นเหรอแหมพูด
เออ
เดี๋ยวอีกหน่อยเขาจะไปขับฮาร์เลย์กันแล้ว
อ๋อเหรอ
คน
เออ
นี่วัยรุ่นอยู่นะ
ๆโอ้ยข้าวเหนียวเยอะแยะเลย
ไอ้ตัวไม่กินเออนี่หมูเนี่ย
อืมเนี่ยไก่เนี่ย
วันนี้สนุกสนานเด็กๆไม่ได้มานะ
เออ
ก็เลยบอกว่าไม่ต้องซื้อ ยังแอบไปซื้อไก่
ก็มันนึกว่ามันจะซื้อมาเยอะ
ฮะ
อีก
ผมก็ซื้อไก่มาอีก
เอาเหรอ
ดีแล้ว
อ๋อ
เนี่ย
ซื้อไก่เลยมา
เขาอยากกินไก่ย่างห้าดาว
ก็หนูบอกว่าหนูจะมาแก้บน
โอ้ย
เออเราก็ไม่ได้ยิน
อืม
ก็ซื้อไก่มาเอ้าไม่ได้บอกเหรอพี่ตุ๋มไม่ได้บอกเหรอเมื่อวาน
เออได้ยินก็เลยให้ซื้อนั่นมาแค่นั้นเราก็ลืมไอ้ตัวเล็กมันก็บอกมันแต่พี่จำไม่ได้
อ๋อ แซ่บปะ
อืมจับสาย
ไหนรีวิวให้หน่อยดิโอ้โห เหมือนแฝดกันเลยอ่ะ
ไม่จอฮะตัวเท่ากัน
สายนะ
อืม
แล้วใช่ไหม
อืม
ตอนรู้จักกันใหม่ๆอ่ะห้าสิบสองโลหกสิบแปด
จริงอ่ะขนาดเลือกพี่ โอ้
เวอร์มัน
ประมาณ
ขนาดเลยโอ้โห
นี่ขนาด ขนาดโอ้นี่นี่น่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ
รู้ รู้จักใหม่ๆ ห้าสิบแปด
อืม
อ่า
ตอนนี้ขึ้นมาเป็น
เดี๋ยวพี่อัดแป๊บนึงที่มันไม่ขึ้นมาอัดแล้วไม่ขึ้น
หกสิบห้า
ห้าเจ็ดกิโล
เออ
ไม่หรอกตามพวกผมไม่ไม่ใช่
พี่ใช้ไลน์อันนี้เลย N A E หนึ่งห้าหนึ่งเก้า
อายุเยอะแล้วมันไม่ลงอ่ะ
ไม่ลง ยาก
N A E หนึ่งห้าหนึ่ง
โอ้เมื่อไหร่จะกินเนี่ยคนนี้
เก้า
Why you bully me?
เออแต่ว่าของพี่มันไม่หาไม่ยากนะมันเข้ามาที่วัดพันท้ายนรสิงห์ตรงเข้ามาขึ้นสะพานเลี้ยวซ้ายก็ถึงเลย
อยู่บ้านไม่สุด
เออวัดพันท้ายนรสิงห์อ่ะ
โอ้ยพอก่อนก็ได้มั้งพี่เล็กหรือว่ากลัวไม่ทัน
เออพันท้ายนรสิงห์มา
เล็กมากินก่อนเล็กมากินก่อน
เออ
หนูเออวิเศษสุข
กินไม่หมดแล้วเล็ก
หนูขับไอ้ จี พี เอส มาวิเศษสุขลูกวิเศษสุขหนึ่งเก้าเฟสหนึ่ง
เพราะกุ้งเยอะเนาะ เอาของเข้าบ้านก่อน
นี่ปลาหมึกอันนี้ปลาหมึก
จะได้
แคลค่อย
ลบไปทีเดียว
ฮะ เป็นแขวคอยปะ
แคลค่อยเลย
เครื่องกรองน้ำยังไม่ได้เอามานะ
ยิงแขวใส่หลาน
เออมาเมื่อไหร่มาเมื่อไหร่
จ้า
ท่านอยู่ที่บ้านแล้วแต่
เย็นพอใหญ่คน
อ๋อ
ว่าเราจะตั้งซิงค์ตรงไหนกันแค่นั้นแหละ
ยิ้มใส่กล้องไม่ได้ต้องยิงแขวใส่
เราตั้งมาเท่านั้นก่อนเนาะ
เออซิงตกลงเอาไง
ก็เดี๋ยวให้ช่างของแกมาตีแล้วกัน
ให้แม่งทำไปก็ได้ง่ายๆแล้วก็มึงก็มึงอยากได้มุมมึงก็ไปซื้อไอ้นั่นมาไว้ข้างบนก็แล้วแต่
พี่อันน้ำจิ้มมันไม่ค่อยเค็มอ่ะ
เดี๋ยวให้ช่างมาตีช่างมาวันไหน
ทำไมวันนี้กับพรุ่งนี้
อืม รอได้รอ
โอ้โหอืม
หมูนิ่มไหมหมูนิ่มไหมพี่
อืมหมูอร่อยหมู
เล็กนิ่ม
กุ้ง
เริ่มกินยัง
เดี๋ยว
กินไปแล้ว กินข้าวไปแล้วสาวมาหน่อย
นี่มันสุกไหมอะอย่างเงี้ย
เออ
จะพาไปดูสวนใช่ไหม
สุกดู เดี๋ยวปีปีใหม่เนี่ยทำเสาทำเป็นปาร์ตี้
โอ้โหนี่มีลม
ไม่ได้ไปไหน
อุ้ยลมพัดเย็นมากเลยเห็นปะ
เดี๋ยวต้องพา เดี๋ยวต้องพา
โอ้ นี่มีมีอันนี้ด้วยอะไรอ่ะ
นี่ไงนี่ไงเห็นยัง
ไอ้ฝรั่ง มีต้นฝรั่งด้วยมักซิดาด้วย แล้วก็มีต้นขนุน โอ้ มีมะนาวด้วยเฮ้ยมะนาวหรือมะกรูดวะเนี่ย มะนาวมะกรูดวะ มะนาวมะนาวมะนาวแป้นนี่นี่ใบมะนาว มีน้อยนาด้วย พี่เล็กน้อยนากำลังเป็นลูกเลยนี่
<laughs> Yeah, boy.
เออโอ้ ถือว่าโชคดีมากนะคะซื้อบ้านก็ เอ่อได้สวนอีก เออโชคดีมากๆนี่เรา มีต้นมะม่วงด้วยโอ้เหมือนแบบอยู่ในป่าเลยอะ ธรรมชาติมาก มีต้นมะพร้าวน้ำหอมด้วย นี่เราก็นั่งกินใต้ต้นมะม่วงด้วย วันนี้มาปาร์ตี้กันนะวันนี้ อันนี้ต้นอะไรอ่ะ
ผมจะเอาต้นต้นมะพร้าวออกใช่ไหม
เอาเอาเอาออกมาละ
แล้วแต่มึงอ่ะ
เพราะเดี๋ยวกินยอดไงเดี๋ยวเอายอด
ไปกินต่อ พอดีเขาให้มาดูที่ ปั๊มน้ำเราก็ดูไม่รู้หรอก <laughs> ตอนนี้ สมองกับ สมองกับใจมันตีกัน เมื่อกี้นี่เห็นเลยอ่ะ เมื่อกี้หลักฐานเต็มๆเลยโหได้ตังค์
เดี๋ยว คราวนี้เหลือของพี่สบาย
ไม่ไม่
เอาออกคลิปมาออกคลิป ออกคลิปแล้วไม่ได้นะ
ก็นี่ไงซื้อให้แล้วนี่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  หมดหลายตังค์เลยนะ อ๋อเมื่อกี้นี่คือถ่ายคลิปทันพอดีพอดีพี่เขาให้ตังค์อ่าเข้าบ้านใหม่ คือรอบเมื่อวานก่อนนะให้ไปแล้วสามพันรอบเมื่อกี้นี้ไม่รู้กี่พันนะเออให้ไปแล้วให้น้องให้น้องสาวเออ เห็นพอดี นี่เราก็ โอ้โหน้ำแดงข้างหลังเพียบเลยพอดีมาแก้บน อยากให้ได้บ้านหลังบ้านหลังนี้มากเพราะว่าที่มันสวยมาก เนี่ย คือพื้นที่แบบบ้านหลังใหญ่เบ้อเร่อเลยแล้วก็อยู่กันแค่สองคน อ่าน้องน้องชายเขามีน้องชายสองคน อ่า น้องสาวคนหนึ่งเออก็เมื่อกี้นี่แหละที่เห็นนะคะ <laughs> น้องสาวน้องสาว นี่ ก็วันนี้ก็คือเราก็ วันเราเออวันนี้วันที่สิบเก้าเราก็ซื้อของสั่งมาก็มีที่หลับที่นอนตู้เตียงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยมารอรับก็เลยมาจัดปาร์ตี้กันเล็กๆน้อยๆนะคะ อยู่ที่บ้านนี่ญาติพี่น้องพี่น้องอืมก็แค่นี้ พอดีเด็กๆไม่ได้มาด้วย โอ้ยลมเย็นมากเลยดูดิพัด เย็นเย็นสบายเลย โอ้ชอบมาก อืมอันนี้บ้านอยู่กรุงเทพนะ ก็ห่างห่างจากตัวเมือง เอ่อประมาณสิบห้าโล <laughs> เออโชคดีมากเราเอ่อซื้อ มาซื้อหลังเนี้ยคือมันได้พื้นที่ได้บ้านหลังใหญ่ด้วยคือไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่ายในบ้านให้ดูนะเพราะว่า ของยังไม่ได้เข้าครบนะคะ เออ เดี๋ยวให้กลุ่มๆเดี๋ยวค่อยค่อยไปถ่ายในบ้านให้ดู <laughs> คือคือที่ถ่ายเมื่อกี้นี้บ้านกว้างมาก
ดาวลมโคตรเย็นเลยเนาะ
เออลมเย็นมากเลย เมื่อกี้ไอ้พี่เล็กได้กี่พันวะเมื่อกี้
ลม พันเดียว
อ๋อเหรอ
พันเดียว
อ๋อเหรอ <laughs> พันเดียวแล้วเมื่อวันก่อนได้สามพันแล้วคนเดียวได้เยอะมาก
เมื่อวาน เมื่อวานซืน
เออเมื่อวานซื้อให้สามพัน เป็นอย่างนี้แหละเออ น้องน้องสาวคนสุดท้อง
ต้องแนะนำไม่ใช่เหมือนในโอ๊กนะเขาแนะนำอันนี้น้องชายผมอันนี้ไม่ไม่ปลื้มอ๋อ
เออ อ๋อเหรอเอาไม่ปลื้มละ หนูบอกว่าน้องสาวนะ
บอกว่าน้องเฉยๆก็พอให้เขาดูกันเอาเอง
เหรอ เออไม่ได้นะไปบอกเขาน้องชายไม่ได้นะเขาโกรธมากเดี๋ยวเฟี้ยงฟาดห่วงฟาดงาไม่ได้นะ <laughs> เดี๋ยวซูนให้ไม่ได้นะ
จริงทำดีๆนะได้นะทำให้โล่งนะนั่งเล่นได้
เออ เออใช่
ซื้อชิงช้ามาโชว์
ไอ้ชิงช้านี่ก็ได้ไอ้ที่มันเป็นเป็นไอ้เนี่ยเป็นแบบ
โอ้กินเยอะโอ๊กเนี่ย
ที่เป็น
อร่อยกูกิน
เพราะหลักๆก็น่าจะได้อยู่แต่หลังบ้าน
กับข้าวเหลือเพียบเลยหมาไว้ตรงไหน
เนี่ย
เหรอ ต้องต้องทำอันนี้ปะ
แต่พี่ก็ค่อยทำ โอ้ยังไม่ได้เข้ามาจะได้เข้ามาก่อนแค่นั้น
อ๋อพี่โอ๊คจะย้ายมาวันไหน
โอ้ยเดี๋ยวมาทำอะไรเรื่อยๆก่อน
โอ้อีกนานโอ๊ก
อาจจะสิ้นปีนู่นน่ะ
โอ
กว่าจะเสร็จ
เอ้ อ
นานอีกนาน
ไอ้สองตัวนั้นไงอยู่ตรงนั้น
กับข้าวที่แบบ
เพราะว่าช่างอะเราเราเราให้ทำหลักๆไว้ก่อนไงฝ้า
กินไม่หวั่นไม่ไหวแล้วเนี่ย ปาร์ตี้เล็กๆน้อยๆ
เนี่ยฝ้าแล้วก็อะไรที่เป็นหลักๆอ่ะ
เออ
แค่นั้น
ค่อยๆทำไป
ส่วนที่เหลือกูทำเองทำเองได้ก็ทำ
มันมีเวลาให้ทำอีกเยอะ
อืม
โอ้เดี๋ยวแป๊บแป๊บเดียวก็ของเต็มบ้านแล้ว
เฮ้ยน้อยหน่าออกลูกแล้วเสียดายดาว
เออ
เออหนูนับอยู่หลายละไอ้ไอ้นี่เนี่ยฝรั่งด้วยฝรั่งก็เต็มเลยน้อยหนาก็เต็ม นี่มีใบกะเพราด้วยเมื่อกี้ลืมถ่ายให้ดู
เพราะว่าของเต็มบ้านแน่นไม่ไหวเหมือนบ้านกล้วยไม่ไหว
มีมีใบกะเพราแล้วก็ใบ
เหมือนบ้านโอ๊กมันใหญ่กว่านั้นแต่มันจะเป็นสัดส่วนไง
ใบชะพูมั้ง
อีสานได้ไหม
เออ
บ้านกล้วยเรามัน
แล้วก็แล้วก็ตัดแล้วไม่ยอมบอกแล้วตัดจนจะหมดอยู่แต่เดี๋ยวตัดโชว์หน่อยดิ โอ้โห โอ้โหตัดมะพร้าวได้ก็ไม่ธรรมดาเนี่ย อืมเตะก้านกล้วยหักเปล่า
ขาดนะแดดเราเหงื่อแดดแล้วเหรอ
ฮะ
ฮะ
เตะก้านกล้วยหักหรือเปล่า
ไม่เหลือ
ลง
เออเหรอ
ขานะ
เตะปี๊บได้เปล่า
ฮะ
เตะปี๊บได้เปล่า
ไม่ได้
เตะปี๊บดังเปล่า
ไม่ไหวแล้วปีตอนนี้ โอ้โหโล่งเลยนะ
เออ
แพ้อ่ะ
นี่ไม่ได้จะเอาหน่อไง
เออ
ยอดมะพร้าวไง
เฮ้ย เออใช่เอาไปอันนี้
ยอดเอายอด
ไปขุดดิ
ทำแกงไก่
เออ
ขุดได้ไหม
ได้
เอาไปทำแกงไก่
จกจก
เออ
ฮะ
แกงไก่ ยอดมะพร้าว
นั่นไง
ที่เขาไปทำไง
ยอดมะพร้าวอ่อนไง
นั่นไง
คือถ้าขวดมันเป็นน้ำเต้าอ่ะเขาก็ตัดเมื่อคืนนั่งอ่านอยู่
เฮ้ย
ว่า
พอโขด โขดมะพร้าวมันเป็นน้ำเต้าอย่างเงี้ยเห็นป่ะ
อืม
ก็
ครบแล้วนะห้าพัน
ก็ตัด
เร็ว
ก็ตัด ตัดทำยอดอ่อนได้
ไปหาหมอ ไม่ไปตรวจเรื่องต้นคลินิกก่อนเถอะถ้าไป
เฮ้ยเมื่อกี้ได้ เมื่อกี้ได้พันหนึ่งหายใจอีกทีได้ห้าพันเลยเหรอ
ให้ไม่เมื่อกี้ให้พันหนึ่ง
อ๋อ
จะได้ไปหาหมอไปแล้ว
เอาไปหายัง
วันจันทร์
อ๋อเหรอ
เนี่ยกูก็ไม่สบายเนี่ยปวดหัวเข่าเจ็บท้อง
อ๋อเหรอโอ้โห
ไม่เจ็บไปหมดทั้งตัว
เก็บเยอะ
จะเอาเท่าไหร่จ๊ะ
เยอะไว้
แหมพอพอบอกว่าได้ตังค์ไปปวดเข่าทันทีเลยนะ พี่โอ๊ค
ฮะ
มันต้องขุดไหมอะนั่นน่ะหัวมันนะ
เกือบขุดอ่ะถ้าเอาไปทำยอดอ่ะ
แพงอยู่นะไม่ได้นะ
เออมันต้องขุดไม่งั้นน่ะพี่ไม่ได้ยอดมันนะ
อืม
บอกเจ้าที่เจ้าทางยัง
ขอแล้วเมื่อกี้ยกมือไหว้
อ๋อเหรอ
อืม
อืม
เนี่ยได้แล้วนะเดี๋ยวค่อยหั่น
เออ
นี่เวลาตัดจะอยู่ใกล้เพราะนี้มันเด็กรางรถไฟแม่งคม
เออ เออ
ผมแล้วก็เหนียว
เหนียว
โดนเข้าไปแล้วแม่งหักเลยนะ
แก้วหนึ่งฮะ
มาแล้วเร็วเดี๋ยวล้มมา
เดินเข้ามาใกล้เยอะ
ตัดมะพร้าวขุดกับตาย
เออ
ได้ลูกเท่านี้ ถ้ามันแก้วอ่ะ
อืม นี่ เจอไปแก้วหนึ่งคึกหน้าดูเลยโอ้โหโอ้โหขยันหน้าดูแล้วตากแดด ดำปิ๊ปี้ <laughs> เอาโอ้ เอาขยันใหญ่ โอ้ยได้อีกแก้วหนึ่งคงแบบโอ้โหต้นมะม่วงมะม่วงนี่หมดแน่ๆ <laughs> นะ โอ้โห
บ้านเก่าเราก็มีต้นมะม่วง
มีตั้งหลายต้นมีสามต้นสี่ต้นบ้าน
เออ ริม
แต่
เก่าริม
คลองอ่ะ
บรรยากาศมันดีมากเลยนะ
คลองอ่ะ
โอ้แดดมาเลยเห็นไหม
แต่เย็น
อืม
เอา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 มดออกก่อน ตัดอ่ะ
มดออกก่อนเหรออ่ะหยิบมาสิ
อะไรอ่ะ
นั่นไง
มดอะไรอ่ะมดแดงเหรอ
นู่นนู่นนู่น
เฮ้ยชิตัด
มดแดงอย่าออกเยอะเดี๋ยวมีคนก็จะมาสอยไข่
เออ
ไม่เอาไปมัน
เฮ้ย
หัว
นั่นไง
นี่เหรอ
เออ
จะให้แทงไข่มดแดง
แดงไข่มดแดง
แทง
ผมจองไข่มดแดงเลย
เอออันเจ้ายาวออกลายเนี่ยเดี๋ยวขอยชิมาแย่ไข่มดแดง
เอาแย้มันไปแย้ให้เรานู่น
เดี๋ยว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 
ตั้งวง
ประกอบหัวก่อน เดี๋ยว
<laughs> เว้ย
นอ
เว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เสียดายเด็กๆมันไม่มามันโตแล้วนะถ้ามัน
เออ
โตแล้วมันไม่มาหรอก
ถ้ายังมันตอนเป็นเด็กๆอะคือคักนะดาวนะตอนมันเล็กๆ
เออ
อืม
อะ เด็กพอมันเริ่มโตแล้วมันไม่ติดแม่ ถึงได้นะ
แม่
ถึงได้ความเดียว
ชิงช้าก็ได้พี่เล็กอันเล็กๆอะที่ว่าไอ้ที่ที่ที่มันขายตามซุ้มอะไอ้ไอ้ไม่ใช่ขายตามที่ ขายไอ้นี่อะไอ้อุปกรณ์ไอ้ ต้นไม้อะ
ต้นไม้อะ
เออที่มันมีไอ้ไอ้
ห้อยตรงไหนก็สวยเนี่ยตรงเนี้ยห้อยมา
เออห้อยลงมาเลยนี่ห้อยห้อยห้อยมาจากข้างบน
เนี่ยตรงเนี้ย ถ้ามาอยู่จริงๆอ่ะ
เออนั่นแหละ
ชิงช้า
ชิงช้า
เปลี่ยนเสื้อใหม่ไหมตัวนี่มันเปียกไปหมด
เออ เขามีเพื่อนบ้าน
ครับต้องหาอะไรทำครับ เล็กๆน้อยๆมาทำ
มันไม่ใช่ว่าจะยืนตัดได้นะมันต้อง
จะสอยต้นมะม่วงแล้ว
ปีน
โอ้หกพันอันหกพันชิ้น
ต้องปีนขึ้นไปแล้ว ค่อยเล็มจากข้างบนลงมา
โอ้ เยอะอะตา
ตอนเด็กๆเล็กก็ทำแถวบ้านเล็กจะมีงานมาให้ทำที่บ้าน
ร้อย ครับ
อ๋อ
ครับผม
แล้วแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
หกพันชิ้นนี่ก็ตกหกร้อยไหมตา
อ๋อคมอยู่ คมอยู่คมอยู่
ไปเรื่อย
เออเออเออ
ต้องเบาเสียงมาหน่อยเดี๋ยวมันเข้าในนี้ เดี๋ยวเอาไปลงไม่ได้ เอาเรื่อยแล้วเรื่อยแล้วเรื่อยแล้ว
วันนี้ก็ช่วงนี้ก็ค่อยๆเอาของเข้าบ้านเริ่มนู่นนี่นั่น เอามาแล้วแต่ว่าลมหลังบ้าน
แต่
อันนี้เพิ่ง
เยอะกว่า
มันเย็นมากเออลม
มาซื้อ ยังไม่ได้ขนอะไรมาเลยตาเดี๋ยวค่อยนั่น
ค่อยๆทำ
แต่ตอนแรกหนูว่าเดี๋ยวพอนั่นแล้วเดี๋ยวหนูจะมาอยู่ยี่สิบเจ็ด
สองอันเนี่ยสองอัน
แต่เดี๋ยววันนี้มีเตียงมีที่นอนพรุ่งนี้มีตู้มีอะไรมา
มีเพื่อนบ้าน
ต้องมารอรับของเนี่ยครับ
อ่าบ้านตาก็มีสวน
เนี่ยเดี๋ยวผมนี่ผมก็เยอะ
เพราะว่า
ตรงเนี้ยจะมายืนตรงนี้
รับโต๊ะ
อย่ามายืนตรงนี้
ครับเอาออกบ้าง ไม่งั้นมันก็ลงมาหนาอยู่อย่างเงี้ย
นี่มดมดเนี่ย
เพื่อนบ้าน
เอาไปไว้
ใช่ไหมถ้าลงมามันก็ต้องกวาดต้องอะไร
ไปตากแดด
เลย
เอาออกเอาออกบ้าง
ว้าวไปบ้านเขาพอดีเลย เฮ้ยไปอันนี้ปะ
นี่มันต้องตัดกิ่งใหญ่อย่างนี้ลงมาเลย
มันต้องตัดกิ่งใหญ่ตรงนี้
เออนี่นี่เอานี่ได้ปะ
กิ่งใหญ่โปงโอเคเลื่อยมี
เดี๋ยวดูก่อนนะว่าตัดกิ่งใหญ่แล้ว
ไปเกาะเอา
ไอ้นี่เรียกปู่ผมเรียกตา
มันจะล่มไหม
เออ
อ่าได้ตาเรียกตานะ
แน่ทีนี้
เออ
นี่นะ
ก็แล้วแต่
ไม่ใช่
นี่เหรอ
ใครเรียกปู่
ใครถนัดยังไงก็
นี่เหรอ
ไม่ใช่
เรียกให้ถูกแล้วกัน
อันไหนของมึง
ข้างล่างนั่นก็พอมั้ง
อ่ะปล่อยปล่อย
อันไหน
นั่นน่ะอันน่ะอ่ะอ่ะ
นี่เหรอ
อันนั้นหนึ่ง
ออกมาอ่ะ
อ่านี่หนึ่งนะ
หนึ่ง
เออแล้วไหนอีก
แล้วก็อันตรงขึ้นไปอีกหนึ่ง
อืมเก็บ
เดี๋ยวจะเอาเอาลงมาก่อนจะได้
เก็บไข่มดแดงเม่นให้เด้อพ่อใหญ่
แล้วมันจะได้ลงมาทางเรานี่อ่าอ่าได้อ่ะ
จะได้รู้ว่ามันอยู่ตรงฝั่งไหน
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยว้าว
เฮ้ยมันคมกริบเลยนะนั่นน่ะ
เออ
ผมบอกอันตรายถ้าอันชันอะไรมาเราระวัง
เออถ้าเด็กๆมาต้องระวังดีเด็กๆไม่มา
อ่าอัญชันมันมันเล่นอยู่แล้วเนี่ย
นี่นะ
เอาลงมาอีกลงอีกหน่อยอ่า
เออเอาโหเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่า
เออคมกริบเลยเนี่ย
เฮ้ยไม่ได้เลยใหญ่เลย
เออ
ใหญ่เลย
เอาไปปลายมานี่เนี่ยเออนั่นเนี่ย
เออเออไม่ได้
ได้ปะวะ ว้ายอุ้ยคมกิ๊บเลย
เออ มันต้องค่อยๆเล็มนะ
อ่า
เออมันเยอะนะเนี่ย
เออ
นี่บอกว่าอันชันมาแพทมาจะกลัวอันนี้เลยเนี่ย
เออนี่ใหญ่ไปปะ
ได้ได้
ระวังมันจะหักปึ้งนะ หมายถึงว่าใบมีดเธอน่ะ
ตกใส่หัวเจ้าเด้อ
เออ
แดงอ่ะ
ค่อยๆทำตัวมันใหญ่มาก
เอาเอาเอาไปตรงแดดแล้ว
ค่อยๆทำ
ตาเขานั่งลุ้นอยู่
เนี่ยระวังกุ้งโอ้ย
ลุ้นลุ้นลุ้น
ไม่กุ้งอย่างเดียวโต๊ะอีก
โอ้โห
มันตายไว
เออใช่
เอามดแดง
โอ้ยเดี๋ยวใบมีดหัก
ไม่ได้ไม่ได้
อืม
โอ้โหเลื่อยใหญ่เลย จงไข่มดแดงเมียนให้ข่อยได้เด้อ
ลูก ตา แถวนี้เขาเขา ดม ดม
ครับ
ถามเลยว่าเขามาเก็บขยะกันไหม
ว้า
ตาเขามาเก็บขยะอาทิตย์ละครั้ง
เออมันจะได้เข้าแล้ว
ว
ครับตา
ตาเนาะ
ขยะครับตาเขามาเก็บอาทิตย์ละครั้งหรือสองครั้ง
พอแล้วพี่โอ๊คพอแล้ว
สามสี่วัน
แค่นี้ก็เห็นเมฆแล้ว
อ๋อสามสี่วันมาเก็บครั้งหนึ่งอ๋อก็ยังพอได้อยู่ <laughs> ยังพอได้ครับ ครับแถวบ้านผม
มาเนี่ยเนี่ยมาเนี่ยตัดแล้วดึงเลย
โอ้โห
เออใจ
แสบนะโอเค
ดึง เดี๋ยวจะซื้อเชือกมาเพิ่มอ่ะ
เออนี่ไง
อ่ะ
เขียวเขียวลายลายทั้งตัวก็ลายเลย
อ่ะหนึ่งสอง อีกหน่อยเออ
เดี๋ยวใบมีดค่ะ
แต่มันหนัก
นั่นน่ะเล็มเล็มเข้ามา มันจะได้ไม่ไปบังไอ้นี่ไหนหนาจะได้
เฮ้ยอย่าไปทำรังไข่มดแดงหายนะเว้ย
ทำอะไรอ่ะ
ไม่โดนไม่โดน
มันไม่ได้โดนแง่งเลย
ไม่โดนจริง ไอ้ขึ้นมาอีก
เอออีกอีกนิดนึง
อ่ามันโดนเอ้า
เออ
ไม่โดนไม่โดนเนี่ยมดกัดกูเนี่ยโดน
ไม่โดน ดามันไม่โดนแง่งต้องดูแง่งแกต้องดูแง่งมัน
ไม่โดนเนี่ย
มันมีทุกคนของคอ
ก่อน อ่ะดึงไปอีกดันขึ้นไปอีกหน่อยนึง ดันขึ้นไปอีก
No, <laughs>
ดันขึ้นไป เดี๋ยว
no, no, no.
จะบอกให้เนี่ยเอาลงมาเนี่ย
มันจับแสบดี
อ่ะดาวนี่อ่ะ
ใส่
จับจับเดี๋ยวดึงอ่ะ
เออเออ
อุ้ยดูลมเลย
พี่พี่โอ๊คจับแล้วหนูติดนี่ก่อน
อ่ะอ่ะ
เจ้าถ้าถ้ายายน้อยอยู่ยายน้อยเป็นนะรู้หมดเลยต้องตัดยังไงกันแน่
แกดึงเลย เอายัง
ใช่แกทำ
นี่ไงดึงเชือกเลย
ท่อท่อที่
อ่ะมาเอาเลยไม่โดนแล้ว เอา
เจ้าละออก
ออกแล้ว
มันสุดไปไหนปะ
นั่นแหละดึงเลย
นั่นแหละดึงเลยดึง หนึ่งสอง เออ
มันต้องใช้แรง มันหมด ไม่โดน
เนี่ยพี่รู้ละเดี๋ยวดาวถอยกลับ
ไม่ต้องเอาแง่งมาให้ดาวมันดูก่อนว่าแง่งมันอยู่ตรงไหน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ดาวดาวไปแล้วมือมันไม่ถึง เดี๋ยวเดี๋ยวน้องถอย
เอาขึ้น
ไม่
เอามา อ่ะไม่เอาเอาเออ
อ้าวบ่แม่น
เออเอาเอาสามสอง หนึ่งอีกที
ได้ปะ
เออ
นี่ไง
เดิน
ได้ปะ
นั่น
โอ้ยเก่งมาก
ระวังนะเล็กคม
เออมันคมมาก
แต่คมต้องคุยก่อนนะ
หมดแดง
ถ้าโดน
ไป
หมดแดง
จบเลย
ขึ้นทำไมเนี่ย
หมดแดง หมด
อ่า
อุ้ยลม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 อุ้ยลมเย็นมาก
ลมดีมากเลย
เออ
อืม
มันตัดแล้วลมเข้า
เออ
ลมมันเข้า
แต่ว่าพูดพูดถึงมีต้นไม้เยอะมันก็ดีนะ
ร่มร่ม
ใช่
เออ
โอกลากกันน้องไปดิ
บไว้ดอกหมดแหละหมดแดงหลายว่ะ
ตัดไม่ได้ก็เลื่อยอยู่แค่นั้น
ก็ฟันลงมาเลยดิ จะฟันลงมาแล้วกิ่งนั้นนะ
ไม่ต้อง เล็มก่อนเล็มเล็ม
เฮ้ยหนูว่าเล็มแค่นั้นก็พอแล้วบ้าง เสียดายต้นมัน
อืมเดี๋ยวก็กิ่งกระจายหมดแล้ว
เออ
แต่ถ้าฟันมันก็ลงมาหมดแล้วนะ
ให้มันสูงอะดาวให้ลมเข้ามา
อืม เออ ลม
ก็พอก่อนไปซื้อของมาไป แล้วเดี๋ยวเขามาส่งของมึงก็พัดลมก็โอนให้เขาไป
ไหนไหนพี่ออกมาด้วยนะไหนอะ
โอ้โหถ่ายคลิป
ไอ้ที่มาขาย
ไหนลืมย่างกุ้ง โอ้โหเอ้ยพอดีนี่ได้ได้อยู่
เออ
โอ้ ปิดคลิปยัง พอแล้วมั้งรู้สึกว่าจะ
คิดเยอะพอแล้ว
เออ รู้สึกว่าจะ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 พูดไม่ตรงกับอันนี้แล้วนะพูดผิดพูดถูกแล้วนะ นี่เขาก็มาส่ง ที่นอนกับเตียงโอ้โหสวยอะ
จอดตรงนี้ได้ป่ะ
ที่นอนสองขั้นเลยเหรอ
จอดจอดตรงนี้ได้ไหม
อะไรครับ
จอดฝั่งหน้าบ้านเขาได้
ฝั่งนี้
ได้ได้ได้จอดได้อันนี้เอาลงแป๊บเดียวไม่ใช่เหรอ
จอดได้จอดได้แป๊บนึงไม่เป็นไร
เออ
ตรงนี้บินเนี่ย
โอ้โห โอ้โหมันจะเอาขึ้นได้ไหมเนี่ย
ได้
ตั้งขนลงมานะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูตอนประกอบเสร็จนะคะเห็นไหมบอกแล้วสวย
ถ่ายรายละเอียดใกล้ๆ
เออนี่โอ้โหโคตรสวยเลยอะ บอกแล้วไงสวยไฮโซนะคะขาดแต่ที่นอนใครจะมาเป็นสปอนเซอร์ <laughs> นี่นะคะซื้อที่นอนแถมคนนะคะเนี่ย <laughs> เออหุ้ยสวยว่ะพี่เล็กห้าฟุตโอ้ยสวยอ่ะ
ไม่หรอกเราแต่เดี๋ยวพอติดมาแล้วจะสวย
หืม อ่า
มันจะได้เข้ากัน
เออต้องเอาเอาสีสีผ้าม่านเนี้ยผ้าม่านอ่ะเยอะแยะสนามหลวงสองอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ค่ะแต่ที่นอนนะคะเดี๋ยวรอที่นอน
ตู้ไว้ไหนวะ
โอเค
มีลุง อ่ะแอร์พี่
อ่ะพี่เล็กปิดคลิปหน่อยดิ
เป็นไงครับ
ปิดคลิปให้หน่อย
ปิดเลย
ปิด <laughs> คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็คือมาแก้บนแล้วก็ เอ่อมาตัดต้นไม้ที่บ้านบ้านเขานะ
มาแย่แล้วมันแดงเล่น
มาแย่ <laughs> ใครเข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
แก้บนเรื่องอะไรบอกด้วย
อะไรนะ
มาแก้บนเรื่องอะไรบอกด้วย
ก็มาแก้บนเรื่องอ่าซื้อบ้านอยากได้แบบว่าคือเราอยากได้บรรยากาศที่สวยงามเป็นสวนๆแบบนี้เราก็อยากได้มากเราก็กลัวคนอื่นมาซื้อเราก็เลยบนไว้ก่อนไงเออ บนแบบว่าคือไม่ให้ใครเข้าไม่ให้ใครเข้ามาจองก่อนเราไงเราจองก่อนเราได้ก่อนก็ก็พอดีเรื่องผ่านปุ๊บก็เลยเออเว้ยได้พอดีก็เลย
นี่กับนี่เออ
บนไว้ แค่นั้นแหละค่ะก็
นี่กับนี่แล้วก็โน่นจบ
นั่นแหละก็มาแก้บนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่เล็ก
เออไอ้หน้ามันจะโตดัง
ต้นนู้นจะมันเล็กนะน่ะ
บ๊ายบาย
ในหน้ามีลูก